เดี๋ยวให้บ้านของโยมมีแต่พระเอง ไหนท่านอาจารย์มีท่านไหนมีเอกสารจะให้โยมดูคะ
โอ้ย
ดูหน่อย
มันไม่ใช่
ตัวนี้ของท่านอาจารย์ นี่ที่ส่งมานี่อันนี้โอเคเลยนะคะอาจารย์ข้างหน้านี้ใส่ภาคผนวกนะ
ประหยัดหรือ
แล้วก็
ประหยัดหรือประหยัด
เนี่ยประเพณีใช้ได้เลย
ประหยัดประหยัดนั่นแหละแต่หอหีบมันหาย
หายเอง มันหายเอง
เขาหายหอหีบเราไปเขียนชื่อมันก็เป็นยอยักษ์อย่างเดียวเลย
ประหยัด ประหยัด
อะไรคือหายหอหีบ
ประหยัด
ใช่
เพราะว่ามัน
นี่มันเป็นประหยัดไม่ใช่ประหยัด
สรุปประหยัดไหม
เออมันหายหอหีบเนาะ
ใช่มันหายหอหีบมาเห็นปุ๊บหอหีบหายไปตัวหนึ่ง
ท่านต้องไปแจ้งข้าง ท่านต้องไปแจ้งข้างล่างนะว่าเขาต้องลงเป็นประหยัดสีหอยาดอเนาะ
ประหยัดใช่ประหยัด
ตอนแรกมันมีหอหีบ
ใช่มันมีหอหีบข้างหน้าประหยัดรออยู่ทำไมทำมา
เออ ตอนนี้หยัดเลยหยอดอดอยัดเลยอันนั้น
ก็จะเอา
ไม่
ยัดนะ
ยัดเลยไม่ใช่ยัด
ไม่ใช่หยัด เออมันยัด
ตามหลักมันมีหอหีบข้างหน้าประหยัดแต่นี่พอมาศึกษาปุ๊บหอหีบหาย
ศึกษาประเพณีบุญข้าวจี่เดือนสามของชุมชน
เหลือยอยักษ์ตัวเดียวเป็นยักษ์เลย
การศึกษาประเพณีบุญข้าวจี่
มียักษ์ มันต้องไปแจ้ง
อาจารย์
เออ
การศึกษาประเพณีบุญข้าวจี่กรณีศึกษาบ้านโคกไม้แดงตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นะคะ
อยากกินอ่ะ โอ้ผมขอหลวงพ่อบอกว่า
เอาไปให้ดูเฉยๆมันยังไม่ละเอียด
มันจะได้กินปีหน้าไปแล้วมั้ง
เขาก็ทำให้แค่นี้
มีปีหน้าแล้วที่ผมไปกินนะข้าวจี่
มันมีข้าวจีอยู่ตอนที่ทำแต่ว่า
ขอ ผมมันลุกมาฝาก
และไหนคือข้าวจี่ท่านเนี่ย
ลำบากเลยนะ
ไอ้ขาวๆนี่เหรอ
ใช่แล้วนั่นแหละ
ไอ้โยมนึกว่าเป็นไข่เจียว
เฮ้ย
วันนั้น
มันไม่ชัดเฉย
โยมดูเอ๊ะไหนข้าวจี่อยู่อันนี้ไข่เจียวเปล่าวะ
ๆก็ให้เด็กน้อย ให้เด็กน้อยม .1 มาถ่ายให้
เอาไปฝาก
ใส่บาตรไปเยอะนะ
วันนั้นเอาไปฝากหมดแล้ว
ใส่บาตรมาฝากเยอะอยู่แต่ไม่ใช่
สงสัยฉันหมดแล้วมั้งเลยอยู่ก้อนเดียวเลยถ่ายมาแล้วทำไมท่านไม่ทำใส่กระบวนการตอนเขาปั้นข้าวแล้วเขาไปจี่ข้าวเขาไปจี่แบบไหนน่ะมันเป็นภาพชาวบ้านจี่อย่างนั้นด้วยน่ะ
โอ้ย โอ้ยก็ไม่ได้ไปแบบนั้นเขาให้ไปสวดเฉยๆแล้วให้ไปสวดไอ้ตามทุ่งนารอบหมู่บ้านไปสวดบุรพาลักษมีนั่นแหละ
เออแล้วภาพพวกนั้นมีไหม
มี
แล้วก็ภาพที่เขาแบบจี่คงจี่ข้าวมีไหม
ไม่มีไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นไปก็ไปนั่งสวดแล้ว
ไป
เออ
เขาจีก็จีแต่เช้ามืดโอ้พระที่ไหนไปถ่ายไม่มีหรอกไม่มี
อือหือ
เอาเผื่อเอาเคยไปทำไมทำไมทายไหมทายไหม
ข้อมูล ก็มีแต่เสร็จแล้วมาถวายพระแล้วไงมัน
ไม่มันจะรู้ไง
พี่ก็
ก็มี
ตั้งแต่ข้าวสารเลย
ลูกสาวชาวบ้านกำลังนั่ง
เขาไล่แต่ข้าวสารข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียว
ไปทำแล้ว
เพื่อ
นึ่ง
ศึกษาวิธีการอนุรักษ์เพื่อหาแนวทางการอนุรักษ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีเพื่อ ศึกษาเพื่อหาแนวทางการอนุรักษ์ เนาะประเพณีเนาะเป็นอนุรักษ์ดีกว่า
ใช่
เพราะว่ามันจะเป็นการท่องเที่ยวไม่ได้
ไม่ได้หรอก
มันจะต้องเป็นระดับ
ไม่ใช่
ใหญ่ๆของเหมื
ใช่เหมือนวัดตากลานี่มันท่องเที่ยว
อนช้างเหมือน บ้าน ตากลางอย่างเงี้ยอย่างนั้นได้
อันนี้คือให้รู้ว่า
ก็เป็นข้อที่3ก็จะเป็นการ เพื่อ หาแนวทางการอนุรักษ์และส่งเสริม
ใช่ ใช่
ประเพณีบุญข้าวจี่อย่างเงี้ยดีกว่าเนาะ
ถูก ถูก
โอเค เงี้ยนะคะ โอเค ค่ะท่านอาจารย์ทั้งสองก็โอเคประวัติความเป็นมาบุญข้าวจี่นะเป็นยังไงยังไงยังไงแบบไหนอาจารย์อย่าลืมเอกสารอ้างอิงด้วยเด้อ
ได้
เอกสารอ้างอิงแล้วก็ชื่อผู้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะแล้วท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรอย่างไรแบบไหนคะที่จะพัฒนาต่อยอดงานของตนเองไปค่ะ
อาจารย์ครับแบบเราไปสัมภาษณ์เนาะในกอในขอแต่ความคิดไม่ตรงกันสวนทางกันแบบนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์
ในเรื่องไหนคะ
อย่างปู่ตาบ้านแตนเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์เรื่องบ้านแตนที่ว่าแปลว่าอะไรใช่ไหมความหมายของว่าแตน
อืม
แต่คือในความหมายของแตนแล้วก็คือว่าหินเหล็กไฟนะตัวนั้นน่ะแล้วก็ อีกคนหนึ่งเขาบอกว่า แตนนี้แบบระแตไปถึงที่สูงแล้วเวลาช้างขึ้นไป
ลื่นระแตล
ลื่นระแตเลย
สแตล
อืม
แต่เวลาเขาเรียกบ้านแต่เขาไม่เรียกบ้าน
มันลื่น
สแตล
เขาไม่ได้เรียกบ้านระแตอะไรแบบนี้
แต่
อ่า
เป็นความหมายแล้วก็
ที่สูงมันลื่น
แต่ก่อนก็มีหินตัวนี้จริงๆด้วยหินที่ผ่านมันก็ยังมีอยู่บ้างแต่ยังหาไม่เจอช่วงนี้มีถามโย
อาจารย์สามารถถ่ายรูปมาได้ใช่ไหม
ก็ไปถามโยแล้วก็ว่าก็ไปทำอันนี้ไปเอาที่นาแต่ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า
โอเค เป็นกรณีอย่างนี้เนาะ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ดูนะคะ เวลาเราจะมาเขียนงานวิชาการที่มาของคำว่าบ้านแตนบางทีเราจะต้องใส่ประวัติบ้านแตนเนาะ ทีนี้พอเวลาขึ้นชื่อว่าบ้านแตนตั้งอยู่ที่ อย่างนี้นะ ประวัติความเป็นมาของชุมชนเราก็บอกว่าบ้านแตนตั้งอยู่ที่ หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดสุรินทร์ คำว่าบ้านแตนมาจากความหมายสำคัญสองอย่าง จากการสัมภาษณ์ นายก ได้กล่าวว่า คำว่าแตน มาจากหิน ชนิดหนึ่ง หรือการเรียกชื่อหินอย่างหนึ่งที่ปรากฏใน ชุมชนสมัยโบราณ แล้วนำชื่อหินนั้นมาสร้างเป็นคำเรียกชุมชน วงเล็บคนนี้คือใคร
คนที่สัมภาษณ์
คนนี้สัมภาษณ์คือใคร